หรือบางคนอาจจะชอบทรงแบบรถถังนะคะ คือแทบจะไม่ได้โหลดอะไรเลย แต่ว่าเน้นเป็นล้อแม็กแล้วก็ยางเนี่ยใหญ่ๆเบิ่มๆเอาไว้ก่อนเลย คือเน้นบรรทุกแล้วก็มีแนวแอบซิ่งด้วย ซึ่งแต่ละท่านก็ยังแยกย่อยไปอีกว่าชอบลายล้อแม็กสีทรงต่างๆกันไปอีกค่ะ เราก็เลยถอดกันชนไว้นะคะ เพื่อยังคงไว้ซึ่งทรงเดิมโรงงานนี้ไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc DDI i-Tech นะคะยังเป็นฝาทองค่ะ เครื่องยนต์เราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบทุกจุดทั้งระบบแล้วนะคะ ลูกค้าไปเช็คระยะอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่ 7-8,000 โลได้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ไม่ได้ผ่านการ modify แต่อย่างใด ข้อดีเด่นของรถรุ่นนี้ที่คนนิยมใช้กันไม่เสื่อมคลายเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของความทน ความอึด อะไหล่ถูกหาง่าย อู่มากมาย ช่างที่ไหนก็ซ่อมได้ ยิ่งถ้าเจอรถสวยๆ